สวัสดีครับวันนี้จะมาล่าค่าหัวขึ้น30ล้านนะครับ ep 4นะครับโอเคเราจะไปหาล่าหุ้นกันเลย ผมก็ได้ไปฝึกคอมโบแก๊สมาแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาอัดใหม่อีกแล้วนะครับโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าคลิปเมื่อกี้อัดไปแล้วมันไม่มีเสียง นะครับ เราไปล่ากันเลย หาเซิร์ฟก่อนนะครับ ตอนนี้ผม20ล้านแล้วทุกคนผมไปล่ามา เอ้ยขนมือเลยนะครับ โดนผมแน่นะครับเฮ้ย เอาหายโอ้ย เดี๋ยวผมเอานี่เลยกันนะครับได้ค่าหัวกัน ค่าหัวพันเอ้ยเลเวล1,900ไม่ต้องไปเอาแล้วผมจะย้ายเซิร์ฟต่อเลยแล้วกัน6ล้านมานะ6ล้าน6ล้านอยู่ไหน6ล้านอยู่ไหนหาต่อดีกว่า ส่วนนี้น่าจะ PV กันนะเพราะว่าค่าหัว3ล้านนะครับ อ้าว มีอยู่ หนุ่มชุดเดียวแน่ โดนผมไปดีเป็นยังไงล่ะ นี่ค่าหัวอะไร2.5 ล้าน3 <coughs> ล้านไปไหนอยากสู้ด้วย ผมก็จะได้เรียกเขาออกมาแล้วครับเขาจะออกมาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่เลยนี้น่าจะเปิดนะครับ เปิดจริงครับโดน เฮ้ยโดน skill มาแม่งเลย กดมั่วไปก่อนครับพอดีว่า skill มันยังไม่ cooldown เดี๋ยวผมตายนะครับ เฮ้ยจะโดนลัด โอเค ยังไม่ได้หรอกน้อง อะไรเนี่ยเฮ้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 ย เล่นบนฟ้าผมเล่นไม่ถนัดนะครับ <coughs> ลาดคิวแม่งเลย ลงมาลงมาน้องลงมา มี9 ล้านนะผมนึกว่าคนเดิม ลงมา <coughs> ผมไม่ค่อยชอบสู้กับผมมาดูนะแม่งสู้ยากนะ ไม่ก็เล่นชอบเล่นบนฟ้านะผมเล่นบนฟ้าไม่ถนัด เอ้ยอะไรวะ จบกันไหมกู ค่าหัวเราก็ได้ขึ้นเป็น 20.9 แล้วนะผม หนีก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยเขาเปิดเผาแล้วว่า จะเล็งแต่กูอย่างเดียวเลยเอาโดนครับจังหวะนี้ โดนผมครับโดนผมแน่อ้าวยังไม่ได้ครับ ตีไม่เข้าเมื่อกี้ ตายครับโอ้โห <coughs> ผมบอกเลยว่าผมสู้เผ่ากูนไม่ค่อยได้นะ ดูดเลือดโคตรแรงครับไม่ใช่ดูดเลือดอีกาจิกแรงครับถ้าเจอวงใหญ่ เผามันจะหมดแล้วนะทุกคน อุ้ยไม่ตาย เฮ้ย <coughs> ผมไม่ตามนะทุกคนขี้เกียจ อ้าวเฮ้ยมีคนเข้านะครับ งั้นผมเข้าต่อ เข้าต่อ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ถ้าผมเข้าเมื่อกี้ผมน่าจะตายไปแล้วนะครับเพราะลาวานะครับ อันนี้วงใหญ่วงเล็กนะครับ <coughs> แต่ว่ามันมืดเหมือนกันนะ โดนกาจิก แต่ว่าวงน่าจะเล็กนะครับวงนี้ เดี๋ยวฆ่าคนนี้เสร็จผมจะปิดคลิปเลยนะครับ เฮ้ยเผาก็เปิดไม่ได้สักทีไหม ตายแน่เลยว่ะ ผมก็ต้องมาตายอีกแล้วพอเลย ไม่ตายตายรอบเดียวนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ